สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้ก็ มาทำความสะอาดคอกวัวนะฮะ เมฆฝนมาแล้วฮะนะ สองตัวนี้ก็มา กินอยู่ตรงนี้นะ น้องขันเงินกับน้องขันทองนะครับ ได้ยินชื่อหรือหันควับเลย
อยากขยับมานะเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนตัวเดี๋ยวเสื้อกูเปื้อน เสื้อกูเปื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครชอบ
ทำความสะอาดคอกครับวันนี้
อันนี้มันจะชน
ตัวดื้อตัวดื้อ ตัวดื้อตัวดื้อ ตัวดื้อ
ไอคิวมันเห็นมันตอนที่หนูใส่กระโปรง ตอนที่หนูใส่กระโปรงไอคิวมันเห็น
ตัวดื้อตัวดื้อ มาเลียทำไมฮะ เลียทำไม ตัวดื้อ
อันนี้มันชื่อว่าอะไร
ไอ้ทองแดง ไอ้ทองขาว
ไอ้สองตัวนั่นแหละ
อันนู้นไอ้ทองหน้า กับไอ้ทองเงิน
ทองเงิน ทองเงินกับไอ้ทองหน้า
หวงเขาอ่ะตัดเขาเลยนะ
ดามึงดูแลกูทำงานกันดิ
ทองขาวอุ้ยเป็นไรอ่ะทำไมเนื้อออก
ไหน
ตรงนี้
มันชนกัน
ชนกัน
อ่าชนกัน โอ้
ขึ้นหลังเดี๋ยวจะ
ดินหายหมดเลย
นะ
แต่เอาดินมาใส่
ก้อนเลย
เดี๋ยวงวดหน้าเอาดินมา ขี้เป็ดมาใส่ขี้เป็ดมา
ของเขาหนูดีเรียก
ของขาวมาแล้ว
โอ้
ของขาว ของขาว
ก็มันทำร่วงตรงนั้นเนี่ย
ขี้
มันดึงไปล่วงดึงไปล่วงอยู่
วันวันก็ขี้
เออมันขี้ทุกวันเลยเหรอ
ขี้ทุกวันทุก
มันล่ำหนายาย
นาที
เฮ้ย
ตอนนั้นนอนสบายเลย
มันไม่อันนี้ใช่ไหม
นั่น นั่น นั่น
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
นั่น
มันเอาหัวชน เขามันอ่ะ เขามันแข็งแรงมากเลย
ใช่
งัด
มันไม่มีใครจับเขามันเหรอ
อืม
เอาไหมเสียมกระแทก ซับงัดซับงัด
เอ้าทำไมเขาจับได้อ่ะ
นี่ขี้ออกมาเดี๋ยวมาตากแห้งแล้วก็ ใส่ถุงฮะ หลายถุงเลย นี่ก็หลายถุงนี่นี่ทางนี้ นี่ครับ
เรื่องเรื่องหนึ่งได้เรื่องแม่เนี่ย เขาบอกว่าให้เอาเข็มมา มาให้แม่หน่อย
แม่เมื่อกี้มันเรียกที่ใส่หนู
นู่นเสียมอยู่ตรงงัวน้อยนู่นน่ะ นอนสบายเลย โอ้ยลืมซิกเกลือมาให้
ระวังดิอีเบลมาแล้วนี่ถึงมึงเนี่ยมึงเดียวนี่แหละ
นี่ครับ เยอะเลยนะ
เฮ้ยมันมันเริ่มเล่นสนุก
ทั้งนั้นแหละรอให้แห้งกันนะ
เฮ้ยท้องขาว
แต่หน้าฝนแห้งยากอยู่
ขาว
เอาหนูดีเลย
มันจะเลียหนูด้วยได้นี่
นี่ครับ
ดีมาขึ้นหลัง
ได้หลายกระสอบนะเนี่ย
ไอ้
เฮ้ยเบลมันมาแล้ว
สามสิบสี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
มันห่วงแม่เนี่ย
สามถุงร้อย
แม่มันเหรอ
เออ
ลูกมันอยู่ในนี้
ไม่ใช่ไงลูกมัน ก็แม่มันไง
กินแค่นิดเดียวก็อิ่มแล้ว
อันนี้พ่อมันหรือเปล่าเนี่ย
นี่มา ตอนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ว้ามันมา
ราคาสิบ
ไอ้ทองแดงมึงไม่รู้จัก
ไม่ น่า
อืม
น้ำตาลเฮ้ย
ไอตัวสุดท้ายไอตัวสุดท้ายล่ะยีนิ่มตัวสุดท้ายอ่ะ
อะไรทองเงิน
เงิน เงินเยี่ยวอยู่นั่นกินได้คำ
เงิน อะไรเงินไอ้
นี่กูไม่กล้าอยู่ใกล้มึงชอบเลีย
ไอ้ทองอะไอ้ทองมันยืน
นี่ก็ นี่นี่มึงก็อยากให้มันเลีย
ไอ้แดงคอขาว แม่มันกินหญ้าอยู่น่ะ โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสาข้อหัก
มันข้างข้าว
ไงวะ กูก็ลูกคือกัน
ทุกคนอันนี้คือชื่อทองขาว
ก็ใช่ไงทองขาวมันไม่ใช่
ถ่ายมาถ่ายมา
อืม
ก็บอกแล้วอย่ามาอย่ามา
นอนนอนนอน
ชนเอา ดังปุ๊ก ขนาดหนูยังยังไปยังไปจับยังยังไปจับคอมันแล้วมันก็ชนหนูปัง
ไอ้ฝนน่าจะตกตอนเย็นนะ
เมื่อไหร่ไปเกี่ยวหัวแข็ง
ฟ้าหึมห้ำหึมห้ำเลย
แม่
ไหวไหมล่ะทีเนี้ย
แม่ไอตัวเงินไอตัวที่มันเป็นไอตัวเงินมันชนหนูไอดำดำอ่ะ
คนดูมาดูตัวนี้
แม่มันนี่เนี่ยมันชนหนูเนี่ยเนี่ยปุ้งมันก็ทำ
มาเร็วๆ ตะกล้องมาถ่ายตรงนี้ตะกล้อง
ตัวไหนมันชน
มันก็ล่ม
ตัวนี้ทองขาว
อีเหี้ยไม่เห็นดิ
อุ้ย
ว้าว
นกแตะแตะนก
ตะกวน
โอ้ย
แตะแตะ
มันอื่นเลย มันตาเนาะ ตัวเมียหมดเลยเหรอ
แตะแตะแตะ
ไม่ใช่ไงไม่ใช่
อันนี้ตัวผู้หรือเปล่า
ไอ้ไอ้นี่น้ำตาลอันนี้ไอ้ตัวผู้
อันนี้เขาก็ดันแล้วนะ
ยีนี่มีตัวผู้ไหม
มีแต่ตัว
บอกแล้ว
จะจัดล็อกขายเองนะตรงนี้ที่ตรงนี้นะ
เงิน
ที่ล็อกนี้นะ
มีแต่ตัวผู้
ยาวไปนู่นนะฮะ จัดอีกล็อกหนึ่งขาย
ได้ดูเลยได้
เดี๋ยวไปด่ามัน
น่าจะใช่
คน
ไปดูช่องเยี่ยมก่อน
ขนาดขนาดกูยังด่ามันเลยตัวไอตัวน้อยอ่ะ
ไปดู
กูด่ามันเนี่ย
ตรงนั้นผมแดงปะ
กูด่ามันเนี่ยนี่กูหัวแข็งกูนี่แล้วมันก็ชนหนูปังเลย
อีนิ่ม ชื่อของครูเยี่ยมชื่ออะไรจำไม่ได้
เขาใหญ่ Channel
ฮะ
เขาใหญ่ Channel ขึ้นขึ้นไม้โค้งซะด้วย
โอ้ เฮ้ย
มา
อย่าไปเฮ้ยสมันเดี๋ยวมึงโอนต่อ
มานี่มา มา มาดู
ถ้ามึงเฮ้ยสมันมันซ้อนหัวแข็ง
ใครเป็นเอฟ ซี ไอ้ น้ำตาลนะสามารถมาได้ มาได้จะต้องจ่ายเงินด้วย
ก็หนูชอบเล่น
ขยันมาช่วยกันคุดขี้นี่ ไป
ตัวดื้อฮะ ตัวดื้อ
อะไรหนูแค่มาขุดเล่น หนูแค่มาขยับเล่น
ขันทองเย็นจุดนะ
นะ งงนะ
หวนเอาแน่เย็นเนี่ย เนี่ยเอาดูฝีมือของเขา หมดนะ กล้วย หนึ่งต้นสองต้น มะพร้าว หลนยำ นี่ หญ้าเนเปีย <laughs> โตไม่ได้เดี๋ยวก็มากินหมดอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวแต่ตอนะ เข้าไปลุยข้างในนู่น หมดเลย นี่แหละผลงานของเขาละสองตัวเนี่ยนี่ เจ้าแสนดื้อนะ
คือส่วนใช่ไหมปุ๊กเยี่ยม
ฮะ
ส่วนใช่ไหม
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ